ในโจทย์ข้อนี้นะครับเขาได้บอกไว้ว่า A เป็นจำนวนนับที่น้อยที่สุด เมื่อนำแปด เก้า สิบ และ สิบสอง ไปหาร A จะเหลือเศษสามเสมอ ถ้านำ n ไปหารด้วยหก จะเหลือเศษเท่าไหร่นะครับ อย่างแรกเลยนะครับอ่ะเขาบอก A เป็นจำนวนนับที่น้อยที่สุด เมื่อนำแปด เก้า สิบ และ สิบสอง ไปหาร จะไปหาร A จะเหลือเศษสามเสมอ อันนี้เขาบอกจำนวนนับที่น้อยที่สุดนั่นก็คือคอรนอนั่นเองนะครับอ่ะก็หาคอรนอของแปด เก้า สิบ และ สิบสอง กันนะครับแปด สิบ และ สิบสอง เริ่มจากหารด้วยสองนะคะก็สี่ เก้า ห้า หกแล้วก็หารด้วย สองหารด้วยสามดีกว่าบ้างนะครับอ่ะ สี่ สาม ห้า สองและหารด้วยสอง สุดท้ายนะครับสอง สาม ห้า หนึ่ง ทีนี้เราก็เอามาคูณกันนะครับสองคูณสามได้หก หกคูณสิบสองได้ สิบสองนะครับ หก สิบสองคูณสองได้ยี่สิบสี่นะครับ ยี่สิบสี่คูณ สามได้ เจ็ดสิบสองนะครับเจ็ดสิบสองคูณห้าก็จะได้เป็น สามร้อยหกสิบนั่นเอง อ่าก็แปลว่าคอรนอนั่นก็คือสามร้อยหกสิบนะครับแต่เขาบอกเหลือเศษสามเสมอถ้าสามร้อยหกสิบมันจะหาร แปด เก้า สิบได้ลงตัวนะครับแต่ว่าเราต้องบวกเพิ่มอีกสามเพราะเขาเหลือเศษสามนะ ก็บวกกันได้เป็นสามร้อยหกสิบสามนะครับ อ่าทีนี้ เขาบอกว่าถ้านำ n ไปหารด้วยหก แล้วจะเหลือเศษเท่าไหร่ n เนี่ยเท่ากับสามร้อยหกสิบสาม ถ้านำ n ไปหารด้วยหกอ่ะเรามันก็ลองมาหารกันนะครับสามร้อยหกสิบสาม หารด้วยหก จะเหลือเศษเท่าไหร่ หกหารสามไม่ได้หกหารสามสิบหกได้หก หกหาร สามไม่ได้เศษศูนย์เศษสามนะครับ ข้อนี้จึงตอบได้ว่า ข้อนี้เขาถามเศษนะครับข้อนี้จึงตอบได้ว่า สามนั่นเอง สำหรับข้อนี้นะครับโจทย์เขาบอกจากรูป a บวก b บวก c บวก d มีค่าเท่าไหร่ข้อนี้เนี่ย ง่ายมากเลยนะครับอ่ะอย่างแรกเรามาดูกันเลยเราจะหา a ก่อน สี่สิบอยู่ตรงนี้ a อยู่ตรงนี้ สี่สิบเนี่ยตรงข้ามอยู่กับ a อันนี้เขาเรียกว่ามุมตรงข้ามนะครับมันจะมีค่าเท่ากันแปลว่า a เท่ากับสี่สิบองศา ต่อมานะครับเรามาดู D บ้างนะครับมุมภายในแปดหนึ่งในสามเหลี่ยมนะครับมีมุมเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับ อ่า ก็เอาหกสิบ บวกสี่สิบเท่ากับหนึ่งร้อยใช่ไหมครับแล้วก็มุมภายในสามเหลี่ยมหนึ่งร้อยแปดสิบองศามาลบกับหนึ่งร้อยองศาเท่ากับแปดสิบองศาแปลว่า D เท่ากับแปดสิบองศานะครับต่อมานะครับ เรามาดูกันเลย A นั่นก็คือสี่สิบนะครับเก้าสิบ องศาแล้วก็ B นะครับ มันเป็นเส้นตรงซึ่งมีขนาดหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับแล้วก็ A หรือสี่สิบเนี่ยแหละครับบวกเก้าสิบ ก็จะเท่ากับหนึ่งร้อยสามสิบนะครับแล้วเอาหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับมาลบหนึ่งร้อยสามสิบก็จะได้เท่ากับห้าสิบนะครับแปลว่า B เนี่ย เท่ากับ ห้าสิบองศานะครับ ต่อมานะครับเรามาดูตรงนี้มันเป็นเส้นตรงนะครับนี่ อ่าแปลว่านี้ขนาดหกสิบองศาแล้ว มุมภายในเส้นตรงมีหนึ่งร้อยแปดสิบองศาก็เอาหนึ่งร้อยแปดสิบนะคะลบหกสิบเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ อ่า ก็ แปลว่ามุมเนี้ยเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ อ่าทีนี้เราก็มาหามุมภายในสี่เหลี่ยมกันนะครับมีค่าเท่ากับสามร้อยหกสิบ ซึ่งเราเหลือค่า c แล้วก็มาบวกกันทุกอย่างก่อนนะครับเอาหนึ่งร้อยสิบห้า บวกห้าสิบบวกหนึ่งร้อยยี่สิบ ก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยสิบห้าบวกห้าสิบได้เป็นหนึ่งร้อยหกสิบห้านะครับและบวกกับหนึ่งร้อยยี่สิบเป็นสองร้อยแปดสิบห้านะครับ อ่า ต่อมานะครับเราจะเอาสามร้อยหกสิบ นะครับมาลบสองร้อยแปดสิบห้า ก็จะได้สี่นะครับค่าของสี่ก็จะลบกันออกมาได้เป็น อืม เจ็ดสิบห้านั่นเองนะครับ ก็แปลว่า C มีค่าเท่ากับเจ็ดสิบห้าองศาทีนี้โจทย์เขาถามว่า A บวก B บวก C บวก D มีค่าเท่าไหร่แล้วก็มาหาค่ากันเลยนะครับ A คือสี่สิบ B คือห้าสิบ บวกกับ C คือเจ็ดสิบห้า และบวกกับ D คือแปดสิบ ก็จะเท่ากับสี่สิบบวกห้าสิบเป็นเก้าสิบนะครับเก้าสิบบวกเจ็ดสิบห้าเป็นหนึ่งร้อยหกสิบห้านะครับหนึ่งร้อยหกสิบห้าบวกแปดสิบเป็นสองร้อยสี่สิบห้านะครับข้อนี้จึงตอบได้ว่าสองร้อยสี่สิบห้านั่นเองนะครับก็เขียนไปเลยว่าตอบ สองร้อยสี่สิบห้านั่นเอง สำหรับข้อนี้นะครับเขาบอกจากรูปรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว A B C มี เอ บี เท่ากับ เอ ซี บี เอ ซี เท่ากับ เจ็ดสิบ ถ้า บี อี ตัด เอ ซี ที่จุด D ทำให้ ดี บี ซี เท่ากับ หนึ่งส่วนห้า ดี ซี บี แล้ว อี ดี ซี มีขนาดกี่องศานะครับอ่ะ อย่างแรกเลยนะครับ เรารู้แล้วมุมภายในของสามเหลี่ยมเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบ และ ถ้าเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว ฐานเนี่ยนะครับทั้งสองข้างจะมีค่าเท่ากัน อ่าเอาหนึ่งร้อยแปดสิบลบเจ็ดสิบองศาเท่ากับหนึ่งร้อยสิบ แล้วก็เอามาหารสองเพราะทั้งสองอันมีค่าเท่ากันเท่ากับ สอง ห้าสิบ แล้วก็สอง นะครับก็ เอ ก็เอาสองมาหารสิบเอ็ดนะครับอ่า สองห้าสิบ เหลือเศษหนึ่งก็เป็นสิบ สองห้าสิบเหมือนเดิมนะครับก็ห้าสิบห้าทั้งสองฝั่งนะครับ นี่ห้าสิบห้า อันนี้ก็ห้าสิบห้า อ่าต่อมาเขาบอก ดี บี ซี เท่ากับ ดี ซี บี หนึ่งส่วนห้า ดี ซี บี นะครับ อ่าเรารู้แล้ว ดี ซี บี คือเท่าไหร่ห้าสิบห้าเขาบอก ดี บี ซี เท่ากับ หนึ่งส่วน ห้านะครับอ่าหนึ่งส่วนห้าของ ดี ซี บี แล้วก็เรามาหารห้านะครับเพราะเขาต้องการหนึ่งส่วนของห้านะครับเอาห้าสิบห้า หารห้าเท่ากับสิบเอ็ดแล้วนะครับ อ่าก็แปลว่าไอ้ตรงเนี้ยเท่ากับสิบเอ็ดองศาเขาต้องการหามุม D นะครับ อ่าเราจะหามุมนี้ก่อนนะครับ นี่เพราะว่าทำไมเพราะมันเป็นเส้นตรงกับมุม D นะครับอ่ะ พอเราหาเสร็จนะครับเอาสิบเอ็ด บวกห้าให้เท่ากับหกสิบหกแล้วหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับลบหกสิบหกเท่ากับ หนึ่งร้อยสิบสี่นะครับ ก็แปลว่ามุมนี้เท่ากับหนึ่งร้อยสิบสี่นั่นเองนะครับ ทำให้ได้ว่ามุม D เนี่ยเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบลบกับหนึ่งร้อยสิบสี่เท่ากับ หกสิบ หกองศานั่นเองนะครับ อ่า นี่ก็หกสิบหกองศาก็ต่อไปนะครับ ว่า หกสิบหกองศา สำหรับข้อนี้นะครับโจทย์เขาบอกว่า a เป็นจำนวนที่อยู่กึ่งกลางระหว่างหนึ่งส่วนหกกับ b ถ้า b มีค่าเป็นสองเท่าของสองส่วนสามบวกสามส่วนห้าลบหนึ่งส่วนสิบแล้ว a มีค่าเท่าไหร่นะครับ อ่าอย่างแรกเรามาหา b ก่อนเลยนะครับก็สองส่วนสามบวกสามส่วนห้า ลบหนึ่งส่วนสิบ เราจะทำส่วนให้เป็นเท่าเท่ากันนะครับเวลาบวกลบเศษส่วนอ่านี่ก็ทำส่วนเป็นสามสิบนะครับคูณสิบคูณทั้งเศษและส่วนนะครับอันนี้คูณหกคูณหกอันนี้คูณสามนะครับแล้วก็อันนี้คูณสามก็จะได้เท่ากับ ว่านะครับยี่สิบ บวกสิบแปดลบสามส่วนด้วยสามสิบนะครับอ่าแล้วก็มาหากันก็จะเท่ากับสามสิบห้าส่วนสามสิบและคูณด้วยสองนะครับเพราะเป็นสองเท่านะครับอ่าสองตัดสามสิบได้ สิบห้า สองตัดตัวเองได้หนึ่งเท่ากับสามสิบห้าส่วนสิบห้านะครับ แล้วก็หารด้วยห้าอีกก็เป็นเจ็ดส่วนสามนะครับอ่า ทีนี้ สูตรหา ตัวกึ่งกลางนะครับคือเอาตัวหนึ่งบวกอีกตัวหนึ่งแล้วหารด้วยสองนะครับก็คือหนึ่งส่วนหก บวกเจ็ดส่วนสามและหารด้วยสองนะครับอันนี้ทำส่วนให้เป็นเท่ากันเท่ากับหกนะครับอันนี้ก็คูณสองไป หนึ่งบวกกับเจ็ดคูณสองเท่ากับสิบสี่นะครับก็เป็นหนึ่งบวกกับสิบสี่เท่ากับ สิบห้านะครับและส่วนด้วยหก แล้วก็เอามาหารสองเราจะเปลี่ยนหารเป็นคูณแล้วกับเศษเป็นส่วนตัวของตัวด้านขวานะครับก็เป็นหนึ่งส่วนสองเท่ากับสิบห้าส่วนสิบสองนะครับแล้วก็ตัดเป็นเศษส่วนลำต่ำหารด้วยสามนะครับก็จะเท่ากับสาม ห้าสิบห้าส่วนด้วยสาม สี่ สิบสองนะครับก็ตอบไปเลย ว่า ห้าส่วนสี่แค่นี้เองนะครับ สำหรับข้อนี้นะครับเป็นข้อที่ง่ายมากๆเลยนะครับ อ่าเขาบอกหนึ่งบวก สองส่วนเก้าส่วนหนึ่งบวกหนึ่งส่วนสามมีค่าเท่าไหร่นะครับ อ่าเราจะทำส่วนข้างล่างในวงเล็บก่อนเลยนะครับหนึ่งบวกหนึ่งส่วนสาม ก็จะเท่ากับ หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสามนะครับก็แปลงกลับมาเป็นเศษส่วนปกตินะครับสูตรคือเอาตัวล่างคูณตัวบนอ่ะคูณกันเท่ากับสามและเอามาบวกกับตัว เศษนะครับ ก็สามบวกสี่ก็เป็นเอ้ยสามบวกหนึ่งก็เป็นสี่นะครับและส่วนเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็นสามนะครับส่วนจะไม่แตกต่างอะไร ไปจากเดิมนะครับยังเหมือนเดิมอยู่ต่อมานะครับสองส่วนเก้าส่วนด้วยสี่ส่วนสามเครื่องหมายส่วนเนี่ยนะครับ แปลว่าเครื่องหมายหารนะครับก็เป็นสองส่วนเก้า หารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนฝั่งขวาก็คือสามส่วนสี่ อ่าสองตัดสี่ได้สอง สองตัดตัวเองได้หนึ่ง สามตัดตัวเองได้ หนึ่ง สามตัดเก้าได้สาม เท่ากับหนึ่ง หนึ่งคูณหนึ่งเท่ากับหนึ่งนะครับและส่วนด้วย สามคูณสองเท่ากับหกนะครับแล้วก็สุดท้ายก็เอามาบวกหนึ่งนะครับก็คือหนึ่งเศษหนึ่งส่วนหกและก็แปลงเป็นเศษส่วนเหมือนเดิมนะครับใช้สูตรเดิมเอามาคูณเท่ากับหกแล้วก็เอามาบวกหกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ดส่วนหกนะครับจึงตอบได้ว่า เจ็ดส่วนหกนั่นเอง